สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่ผมเนสออโต้คาร์อีกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้มีโอกาสนะครับได้จับตัว D-Max ตัวใหม่นะครับ เป็นปี 2024 นะครับ แต่ว่าตัวนี้ยังไม่ได้เป็นเครื่องยนต์ X-Force นะ ยังเป็น 1.9 อยู่นะครับ ก็คือ D-Max 1.9 Space Cab นะครับ แต่ว่าเป็นรุ่น 1.9 LDA นะครับ ที่มาพร้อมกล้องมองหลัง แล้วก็ตัว หน้าจอนะครับที่สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็มาพร้อมไฟหน้านะครับ ดวงนี้ ที่เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ จริงๆตัว SDA นะครับหน้าคล้ายๆกันนะ แต่ว่าไฟไม่เหมือนกัน นะอันนี้เป็น LDA นะครับ ไฟหน้ามันเป็นดวงใหม่ นะครับ เป็น projector lens พร้อม daytime นะครับ ดีไซน์ก็ค่อนข้างดีขึ้นเนาะแล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกกับกันชนด้านหน้าที่ปรับโฉมใหม่นะ ชุดกันชนด้านหน้าชิดเลยนะล้อแม็กก็เป็นลายใหม่นะกันชนมันจะเป็น two-tone นะเป็นโครเมียมนะครับกับตัว สีเทา นะครับรถค่อนข้างสวยเดิม รถค่อนข้างสวยเดิม รถคันนี้นะปี 2024 นะราคาอยู่ที่ 569,000 บาทนะครับ 569,000 บาทนะพี่ได้รถโฉมใหม่แล้วก็ได้รถที่ยังมีตัว warranty ศูนย์อยู่นะรถได้สีขาวเป็นตัว super white นะครับไม่ใช่ขาวมุกนะ ครับล้อแม็กเป็นลายแบบเหมือนกังหันเลยนะครับเป็นลายใหม่ นะครับล้อตัวนี้ <coughs> น่าจะเป็นขอบ 16 นะเป็นขอบ 16 นะขนาดยางเป็น 215 นะครับเป็นตัว 70 R16 ล้อแม็กเป็นลายใหม่ไม่บุบไม่เบียดนะครับแล้วก็ช่วงล่างเดิมๆ ตัวนี้คือ standard โรงงานนะครับสำหรับโฉมนี้ผมมี 2 คัน นะมี SDA คันที่มีล้อแม็กนะครับแล้วก็ LDA ก็คือคันนี้ นะครับก็พวก Aerodynamic Design ข้างๆประตูก็เปลี่ยนใหม่หมดเลย นะครับ LDA เนี่ยตัวกระจกเนี่ยปรับพับไฟฟ้าแล้วเนาะแล้วก็คันนี้ติดฟิล์มมีกันสาดมาแล้วนะแต่กันสาดแปลกๆนะ ถ้ามันติด cab มาด้วยมันจะสวยกว่านี้เนาะ นะแต่ไม่เป็นไร นะครับนี่สวยเลยนะภายใน นะครับพวงมาลัยเนี่ยเป็นตัว multifunction นะครับคันนี้เลขไมล์แค่ 8,000 เองนะ ไมล์ 8,000 กิโล 8,061 กิโล นะครับ นะหน้าจอตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับก็จะเหมือนตัว LDA แหละคล้ายๆตัว LDA นะครับเป็นตัวใหม่ นะครับมันค่อนข้าง สะดวกสบายมากขึ้นนะครับมันจะมีที่เชื่อมต่อเนี่ย Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับมันดีกว่าเดิมนะคือมัน standard มันสามารถเชื่อมต่อได้เลยนะไม่ต้องไป sync เปลี่ยนจอมงจอใหม่สติ๊กเกอร์ก็ยังไม่แกะ ระบบแอร์เนี่ยเป็น manual นะครับแล้วก็มี power outlet จุดชาร์จให้เกียร์เป็นเกียร์ manual 6 speed เหมือนเดิมนะตัวนี้ยังเป็นเครื่อง 1.9 อยู่นะครับยังไม่ใช่ X-Force จริงๆภายในมันก็เหมือนตัว S เลยนะ ตัว S ก็เป็นเบาะผ้า นะครับ นะเบาะคงเบาะ cab ทุกอย่างก็อยู่ครบ นะคันนี้ดีที่เลขไมล์เลยครับเด่นมาก นะครับแล้วก็ตัวคอนโซลด้านหน้าเปลี่ยนใหม่ตัวคอนโซลด้านหน้าเปลี่ยนใหม่นิดนึงนะแล้วก็ ซอก cab เดิมๆโรงงาน เดิมๆโรงงาน นะครับน็อตไม่มีขยับนะรถใหม่ป้ายแดงเลยพี่569เท่านั้นนะครับก็ราคาก็จะประหยัดกว่าป้ายแดงหน่อย นะครับปี 2024 รถตัวนี้ยังมี warranty ศูนย์อยู่นะเพราะฉะนั้นแบบใครเอาไปใช้ก็ ปลอดภัยสะดวกสบายแน่นอนนะครับก็เรื่อง warranty การดูแลหลังการขายนะครับนอกจากตัวบริการช่วยเหลือและประกันเครื่องเกียร์แล้วนะครับก็ยังได้ warranty ศูนย์ไปด้วย นะครับด้านหลังตัวนี้ได้เป็นดัมเบรก สังเกตตัวล้อแม็กไม้ลายสวยแล้วก็ไม่มีบุบไม่มีเบียดยางตัวนี้เป็นติดรถออกห้างมาเลย นะครับเป็นปี 24 ช่วงล่างเดิมนะคัสซีเดิมหมด นะตัวเลขคัสซีของ D-Max เนี่ยมันจะอยู่ ใต้ตัวรถ นะอยู่ฝั่งคนขับนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะไม่ได้อยู่ตามคัสซีเหมือนรีโวนะ ครับ liner คือเดิมสวยนะกันชนเขาก็เป็นแบบใหม่ละแยกถ้าเป็นตัวสูงกันชนมันจะเป็นกันชนเต็มเนาะ ตัวนี้ก็แยกกันชนแต่ว่าเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ไฟท้ายที่เป็นรูปแบบใหม่ เป็นรูปแบบใหม่ดีไซน์สวย นะครับดีไซน์สวยเลยนะมาพร้อมกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะครับคือรถเนี่ยต้องบอกว่าไร้ริ้วรอยไร้ตำหนิ นะเพราะว่ารถมันปี 24เนาะไมล์ 8,000 นะไม่ต้องถามเลยว่าทำไมแบบเอ้ยทำไมเขาถึงเอามาขายเป็นมือสองก็คือจริงๆคนออกปีที่แล้วน่าจะผ่อนไม่ไหวอะ ส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็นรถยึดนะรถยึดในที่นี้แบบไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะรถยึดคือรถที่เจ้าของเดิมออกไปแล้วผ่อนไม่ไหวนะครับก็ ทางธนาคารเขาก็ยึดกลับมานะไปลานประมูลเราก็ประมูลเข้ามานะครับมันจะได้รถที่สเปคสูง รถสวยแล้วก็ ราคาที่ถูกลงครับจุดเด่นของรถมือสองคือตรงนี้เลย นะโครงสร้างด้านท้ายคือเดิมกริปเลย นะตัวรถการันตีนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ นะ เดิมๆโรงงานเลยครับ 1.9 LDA จริงๆตัว S นะมันมีแต่ผมเคยถ่ายไปรอบนึงแล้วน่าจะสักพักนึงแล้ว นะครับแต่มีคลิปสั้นอยู่เนาะที่เป็นตัว S นะครับอันนี้โครงสร้างสวยเลย นะกับ 1.9 LDA liner คือแบบ ไม่เคยบรรทุกแน่นอนนะครับไม่มีรอยเลยเลยทั้งสิ้น นะครับดีไซน์เหลี่ยมสันตัวรถคือต้องบอกว่าเดิมโรงงาน เดิมโรงงานเลยรถเนี่ยอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะครับตัวนี้ก็เลือก standard นะปี 24 มาให้นะครับราคาอยู่ที่ 569,000 บาท นะฟรีดาวก็ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ปลายนะ 9,000 ปลายแล้วกันนะ ถึงแตะหมื่นนะถ้าไม่ดาวเพราะว่า ตัวรถมันอยู่ 560,000 เนาะ นะคันนี้ยังเป็นเครื่องยนต์ 1.9 อยู่ นะครับเป็น 1.9 อยู่นะเป็นตัวเทอร์โบปกติ นะครับ หัวน็อตไม่มีขยับ หัวน็อตไม่มีขยับนะรถคันนี้คือสดมากจริง นะสดมากจริงนะน็อตแก้มโครงแก้มข้างคือเดิมหมด นะครับ แหลกเหล็กคือทุกอย่างใหม่หมดไม่มีสนิมเลย นะเนี่ยใครอยากได้รถแบบใหม่ๆสดๆนะคันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับดูพวก โครงหน้าโครงหลังของเทอร์โบนะครับแล้วดูแกนของตัว แหลกของพวงมาลัยด้านล่างนะครับรวมถึงท่อแคตตาลิติกต่างๆนะเดิมครบหมด นะครับ โครงสร้างสวยนะแผ่นเพจเดิม นะหมุดสีดำนะครับ แบตเตอรี่ก็เป็นปี 68 เดือน 10 เดือนนี้เดือน 11 แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อเดือนที่แล้ว นะครับ เนาะ โหสวยจัดอะ คุ้มพี่ 569,000 บาท นะครับ พี่ได้ D-Max ปี 24 เครื่องยนต์สดๆ รถสวยๆ ไปใช้งานนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยเนาะใครที่สนใจนะครับ กับเจ้าตัว D-Max คันนี้ก็ติดต่อได้เลยนะครับ ที่ผมขึ้นไว้ตรงมุมด้านซ้ายตรงนี้ ก็จะมีทั้งเบอร์โทรแล้วก็ตัว ID Line สามารถเพิ่มเพื่อนเข้ามาได้นะครับ รถอยู่กรุงเทพมีนบุรีเสรีไทย 64 นะครับ ก็โทรหาผมได้ก่อนหรือว่าแอดไลน์ผมมาก็ได้ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ สวัสดีครับ